สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเฮียเหล็กจากช่องเฮียเหล็กพากินพาเที่ยว วันนี้มีเมนูมานำเสนอนะครับ เป็น ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ เป็นปลาดุกทะเลนะครับ อันนี้ไปตกมาจากทะเลสดๆเลยนะครับ ก่อนจะเข้ามาชมวิธีการทำ ก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไปนะครับ เฮียเหล็กพากินพาเที่ยวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเข้ามาดูวิธีการทำได้เลยนะครับ พร้อมสูตรทำปลาดุกไม่ให้คาวนะครับ มาดูว่าทำแบบไหนนะครับ อันดับแรกเราก็เตรียมกระชายนะครับ กระชายนี่ขุดมาจากหลังบ้านนะครับ เราก็จะมาหั่นเป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นเล็กๆนะครับ เพิ่งขุดมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับ หั่นกระชายเสร็จเราก็จะมาหั่นพริกไทยอ่อนต่อนะครับ อันนี้ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ ทั้งพริกไทยทั้งกระชายนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่น พริกอ่อนนะครับ หรือพริกหยวกนะครับ ก็ถ้ามีสีเหลืองสีแดงสีเขียวใส่3สีเลยก็จะทำให้ ผัดปลาดุกของเราสีสันสวยงามนะครับ ตามด้วยมะเขือนะครับ มะเขือเปราะหรือว่ามะเขือแกงนั่นเองครับ เราก็จะมา หั่นนะครับ อันนี้เราจะหั่นแบบไหนก็ได้นะครับ ตามความชอบเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาแช่น้ำนะครับ น้ำนี่เราใส่เกลือไว้นะครับ ใส่เกลือไว้1ช้อนชา เพื่อให้มะเขือของเราไม่ดำนะครับ นี่ครับวัตถุดิบที่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับ พร้อมด้วยพริกแกงเผ็ดซื้อมาจากตลาดนะครับ ไม่ต้องตำเองนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดกับใบกะเพรานะครับ เตรียมไว้แล้ว นี่ส่วนของปลาดุกนะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดล้างด้วยน้ำเกลือมา1รอบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา ทำให้ปลาดุกของเราหายคาวนะครับ โดยตั้งน้ำใส่เกลือลงไปนะครับ รอน้ำเดือด แล้วก็ปลาดุกของเรามาลวกล้างคาวอีกทีหนึ่งนะครับ รับรองสูตรนี้ ไม่คาวแน่นอนนะครับ เราก็ลวกนะครับ ปลาดุกเนี่ยมันจะคาวอยู่ที่เมือกมันนะครับ เมื่อเราลวกแล้ว เมือกมันก็จะหลุดออกไปนะครับ ความคาวก็จะไม่มี แล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำครับ ครับ เห็นไหมครับ ความคาวจะอยู่ในน้ำนู่นหมดแล้วนะครับ ปลาของเราตัวไม่ค่อยใหญ่มากครับ เพราะไปตกมานะครับ ตกมาจากทะเลครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการผัดของเราเลยนะครับ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงของเรานะครับ พริกแกงนี่ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ ทำอาหารนี่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ทำตามที่เราชอบเลยครับ รสชาติไหนใส่ยังไงเผ็ดมากเผ็ดน้อยเค็มมากเค็มน้อย แล้วก็ผัดพริกแกงของเราให้หอมด้วยนะครับ ยีให้ทั่วผัดให้หอมก่อนนะครับ พอพริกแกงเราหอมแล้วเราก็เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ ผัดปลาดุกนี่เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใส่เนื้อปลาที่หลังนะครับ เราจะได้ไม่ต้องคนมากครับ ปลาจะได้ไม่เละ อันดับแรกเราก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ ตามด้วยผงชูรสชูใจนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ซอสฝาเขียวนะครับ น้ำมันหอยครับ สำหรับผัดเผ็ดปลาดุกนี่นะครับ ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่ผมจะใส่น้ำตาลตัดลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากปรุงเครื่องปรุงได้ที่เรียบร้อยเราก็จะใส่ปลาดุกของเรานะครับ ผัดปลาดุกนี่คนบ่อยไม่ดีครับ มันจะเละ เพราะฉะนั้นจึงต้องปรุงรสชาติให้ได้ที่ก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่เนื้อปลาลงไปนะครับ กระชายนี่ใส่ไปได้เลยนะครับ เพราะมันไม่เละอยู่แล้วนะครับ ชอบมากก็ใส่มากนะครับ กระชายนี่เพิ่มความหอมนะครับ กับผัดปลาดุกนี่เข้ากันมากนะครับ แล้วเราก็มาชิมรสชาติกันนะครับ ว่าเป็นจังไหน ถ้าถูกใจแล้วก็ใส่ผักเลยนะครับ แล้วใส่มะเขือเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะมะเขือจะสุกยากกว่าเขาหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบกินผักเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ มะเขือ ก็ตามด้วยพริกอ่อนกับพริกไทยนะครับ แล้วก็คนเบาๆนะครับ ค่อยๆคน ให้วัตถุดิบหรือผักของเราเนี่ยคลุกเคล้ากับน้ำแกงนะครับ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยก็เติมน้ำได้นะครับ แต่ไม่ต้องคนแรงนะครับ อันนี้รู้สึกว่าน้ำน้อยเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งครับ แค่พอท่วมๆ แล้วคนให้ส่วนผสมจมอยู่ในน้ำนะครับ เพื่อจะได้ดูดรสชาติ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหม้อ ทิ้งไว้ให้เดือดนะครับ นี่ก็เดือดแล้วนะครับ ก็ประมาณว่าผักของเราสุกแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ใบกะเพรากับใบมะกรูดปิดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ วันนี้เป็นปลาดุกทะเลนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเฮียเหล็กพากินพาเที่ยวนะครับ ผมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ทานให้อร่อยนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม